เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆ คนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ 27 มกราคม 2565 นะครับ ข่าวแรก Uncharted Legacy of the Thief Collection และ Pokemon Legends Arceus เนี่ยจะวางจำหน่ายพร้อมกันในวันที่ 28 มกราคมนี้ แต่ในตอนนี้รีวิวของทั้ง 2 เกมได้ออกมาแล้วทั้งคู่นะครับ แล้วก็คะแนนสวยทั้งคู่ด้วย โดยที่ Uncharted เนี่ยคะแนนบน Metacritic อยู่ที่ 87 จาก 59 สำนักรีวิว ในขณะที่โปเกมอนเนี่ยอยู่ที่ 86 คะแนนจาก 41 สำนักรีวิว เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นแฟน Sony หรือคุณจะเป็นแฟน Nintendo ก็มีเกมยอดเยี่ยมให้เล่นทั้ง 2 เครื่อง 2 ค่ายนะครับ ข่าวที่ 2 ครับ Call of Duty น่าจะอยู่กับ PlayStation ไปอีก 3 ภาคด้วยกันครับ หลังจากที่มีข่าวใหญ่สะเทือนวงการเมื่อสัปดาห์ก่อนว่า Xbox นะครับเข้าซื้อกิจการของ Activision Blizzard อนาคตของซีรีส์ Call of Duty ก็เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงอย่างมากในกลุ่มเกมเมอร์แล้วก็สื่อสำนักต่างๆนะฮะโดยในวันนี้นะครับข่าวล่าสุดได้หลุดออกมาจาก Bloomberg ครับเจสัน ชายเออร์เจ้าเก่าเจ้าเดิม วงในที่แท้ทรูของเรานะครับเขาบอกว่า Call of Duty เนี่ยน่าจะอยู่กับเครื่อง PlayStation ไปอีกอย่างน้อย 3 ภาคด้วยกัน โดยประกอบไปด้วย Call of Duty ภาค 2022 ก็คือ Call of Duty ที่จะวางจำหน่ายในปีนี้นะครับ ซึ่งเราเดาเราเก็งกันว่าน่าจะเป็น Modern Warfare 2 นะครับ แล้วก็ Call of Duty 2023 คือ Call of Duty ของปีหน้า ซึ่งหลายคนก็เดากันว่าน่าจะเป็นภาคที่รับผิดชอบโดย Treyarch นะครับ และ Call of Duty Warzone 2 ฟังไม่ผิดนะฮะ Warzone 2 ที่จะเปิดให้บริการในปี 2023 เช่นกัน Warzone อย่างที่เราทราบกันมันคือโหมด Battle Royale ของ Call of Duty ที่ได้รับความนิยมอย่างสูงมากนะครับ ถึงแม้ว่าจะมาหลังจากเขาเยอะแต่เมื่อปรากฏตัวขึ้นก็เกิดเป็นกระแสที่ค่อนข้างจะดีมากเลยทีเดียว เขาบอกว่า Call of Duty Warzone 2 เนี่ยจะสร้างมาเพื่อรองรับฮาร์ดแวร์ gen ปัจจุบันก็คือ PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series นะครับ แล้วก็จะเรียก performance ได้ดีขึ้น และไม่รองรับอาวุธที่เคยมีมาก่อนหน้านี้นะครับ อาวุธที่เคยมีมาก่อนหน้านี้หมายความว่า Call of Duty Warzone ในภาคที่เรากำลังเล่นกันอยู่เนี่ย มันจะมีการเติมเงินเพื่อซื้อลายปืนบูปินอะไรต่างๆ เขาบอกว่า Warzone 2 จะโละทิ้งทั้งหมดแล้วก็ทำระบบใหม่ขึ้นมา ซึ่งณตอนนี้เรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ แต่ที่แน่ๆก็คือมันอยู่ในระหว่างการพัฒนาเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นครับ หลังจากปี 2023 ซึ่งจะเป็นเส้นแบ่งอนาคตของ Call of Duty ในยุคต่อๆไปเนี่ยเขาบอกว่า Call of Duty ภาคหลังจากนี้จะเป็น Exclusive บนเครื่อง Xbox Series และ PC ไม่ลงเครื่อง PlayStation อีกต่อไปแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ และมันจะเป็นจริงตามนี้หรือเปล่า เราก็คงต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์อย่างเดียวล่ะครับข่าวต่อมาครับ PlayStation Plus สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ได้เปิดเผยออกมาแล้วนะครับ ว่าจะมีเกมอะไรบ้าง อย่างน้อยก็ในทวีปอเมริกานะสำหรับเอเชียมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าต้องไปว่ากันอีกทีสำหรับทางอเมริกานี่เขาจะแจก 3 เกมได้แก่ UFC 4 นะครับ Planet Coaster เป็นเวอร์ชันคอนโซลอันนี้เป็นเกมเวอร์ชัน Play 5 นะครับ แล้วก็ Tiny Tina Assault on Dragon Keep ถ้าเกิดว่าใครจำได้ Tiny Tina Assault on Dragon Keep เนี่ยเป็น DLC ตัวหนึ่ง ตั้งแต่ยุค Borderlands 2 นะครับ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยทาง 2K ต้นสังกัดของ Borderlands เนี่ยได้มีการประกาศว่าจะมีเกม Tiny Tina เป็นภาค Stand Alone ออกมาเลยนะเพื่อทำออกมาใหม่ เป็นการผจญภัยแนวแฟนตาซีนั่นแหละ แต่ว่า gameplay เป็นแบบ Borderlands นะครับ เพราะฉะนั้นการแจก Tiny Tina Assault on Dragon Keep ซึ่งถูกทำมาเป็น DLC Stand Alone อีกทีนะ ก็น่าจะเป็นเครื่องโปรโมตตัวเกม Borderlands Tiny Tina ภาคใหม่ได้เป็นอย่างดีนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบ Borderlands หรือว่าชื่นชอบตัว Tiny Tina เองก็รอไปโหลดกันได้เลยข่าวต่อมาครับ Yu-Gi-Oh! Master Duel ครับ ขึ้นเป็นอันดับเกมที่มีผู้เล่นมากที่สุดเป็นอันดับ 4 ของ Steam เฉยเลยครับ เป็นรองแค่ Counter Strike Global Offensive .A2 และ PUBG เท่านั้นเองนะ โดยมียอดผู้เล่นสูงสุดอยู่ที่ 262,000 คนโดยประมาณ และในขณะที่ผมรายงานข่าวอยู่นี้นะ ผู้เล่นพร้อมกันก็มีอยู่จำนวน 168,000 คนเลยทีเดียว Yu-Gi-Oh! Master Duel เนี่ยเป็นยูกิภาคล่าสุดที่เพิ่งวางจำหน่ายเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะฮะ แล้วก็ผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่มีใครคาดคิดก็ได้ว่า โอ้โห อยู่ดีๆยูกิขึ้นไปถึงอันดับ 4 ของ Steam และจะยืนระยะได้นานแค่ไหนอันนี้ก็คงต้องติดตามดู แต่ข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือเกมนี้เนี่ย Yugi Master Duel เนี่ยผมไม่พบอยู่ใน store ของ Steam ประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเพราะอะไร เพราะว่าดูเหมือนโคนามิจะนำเกมมาขายใน store ประเทศไทยเนี่ยจำกัดเหมือนกันนะ มีอยู่แค่ไม่กี่เกมเท่านั้น แล้วเกมใหญ่ๆ หลาย ๆ เกมก็ไม่มีให้ซื้อด้วยนะครับ ชั่วข้ามคืนที่ผ่านมาครับมีเกมใหม่เปิดตัว 2 เกมที่น่าสนใจครับ เกมแรกคือ Sniper Elite 5 จะวางจำหน่ายในปี 2022 บนเครื่องชั้นนำทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น PC Epic Steam PS4 PS5 Xbox One Xbox Series นะครับ ในตัวอย่างเนี่ยเหมือนจะมี multiplayer ด้วยนะครับ ก็คือเป็นการดวล sniper กันนะครับ ระหว่าง sniper ของฝ่ายพันธมิตร และ sniper ของฝ่ายนาซี ถ้าใครเป็นแฟนซีรีส์ Sniper Elite เรื่องราวของมันทั้งหมดจะเกิดขึ้นในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 ทั้งสิ้นเลยนะ อันนี้ก็ยังไม่เปลี่ยน setting แล้วก็ยังหากินกับมันได้อยู่ แต่จุดเด่นอย่างหนึ่งของซีรีส์นี้นะครับ ก็คือเครื่องแบบยูนิฟอร์มธงชาติของนาซีเนี่ยจะถูกนำมาใช้โดยไม่เซ็นเซอร์นะฮะ อันนี้หลาย ๆ ประเทศเขาเป็นประเด็น sensitive กันแต่ซีรีส์นี้ไม่สนนะครับ เพราะว่าในตัวอย่างก็มีให้โชว์ดูเต็มหราเลยทีเดียว และอีกเกมหนึ่งเป็นเกมระดับตำนานที่หลายคนน่าจะรอคอยนั่นก็คือ Crysis 4 มีเพียง teaser สั้นๆ เปิดตัวให้ดู แต่ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับเกมนะ ไม่ว่าจะลงเครื่องอะไรบ้าง วางจำหน่ายเมื่อไหร่ ก็รอติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆ มาแน่นะครับกับ Crysis 4 โดยทีมพัฒนา Crytek ครับ และข่าวสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปในวันนี้นะ เป็นการแจ้งเตือนภัยสำหรับคนที่มีจอย PlayStation 5 ภาพประกอบภาพนี้ผมได้มาจาก Fab Gamer หรือนายชอเชฟที่เพิ่งจะมาเป็นแขกรับเชิญในพอดแคสต์ของผมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ภาพจอยในรูปเนี่ยเป็นของนาย EQ หรือว่าของ X-Cross นะยูทูบเบอร์ชื่อดังของประเทศไทยนะครับเขาเอาจอย PlayStation 5 ซึ่งมีพอร์ตสำหรับเสียบชาร์จเป็น USB-C เนี่ยไปใช้กับอะแดปเตอร์อื่นๆนะไม่ได้เสียบชาร์จกับเครื่อง PlayStation ผลที่เกิดขึ้นก็คือไหม้บอร์ดไหม้ละลายอย่างที่เห็นนะเป็นภาพที่ดูแล้วค่อนข้างจะน่ากลัวน่าหวาดเสียวกันเลยทีเดียว เพราะว่า มันอาจจะเกิดไฟฟ้าลัดวงจร มันอาจจะเกิดเป็นอัคคีภัยได้นะ ถ้าเกิดว่าไม่ระวังอันนี้ก็ต้องระวังนะครับ เขาบอกว่าจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกช่างจะบอกว่ามีคนทำผิดแบบนี้ค่อนข้างจะเยอะก็คือเอาจอย Play 5ที่เห็นว่ามันเป็นพอร์ต USB-C มันน่าจะชาร์จกับที่ชาร์จอะไรก็ได้ แล้วก็ไปหยิบเอาหม้อแปลงนู่นนี่นั่น ไม่ว่าจะเป็นของมือถือหรืออุปกรณ์อื่นๆ มาใช้เสียบชาร์จ แล้วก็บอร์ดพังบอร์ดไหม้กันเป็นแถวๆนะครับ เรื่องนี้ก็ต้องคอยระวังด้วยสำหรับใครที่มีเครื่อง PlayStation 5 ใช้งาน PlayStation 5 อยู่ หรือคนที่วางแผนจะซื้อในอนาคต เรื่องนี้ระวังฟืนไฟอัคคีภัยกันไว้ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าววันที่ 27 มกราคม ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ